ใครหา Honda Accord น้ำมันล้วนอยู่บ้างครับ วันนี้ผมมีตัวน้ำมันล้วนนะฮะท่านผู้ชมเป็นตัว 1.5 EL Turbo ปี 2019 นะฮะ ในโฉม Generation ที่ 10 สีบรอนซ์เงินมาให้เลือกทั้งหมด 3 คันด้วยกันครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยว่าแต่ละคันเนี่ยมีความสวยอย่างไร ราคาเท่าไหร่ เลขไมล์เท่าไหร่ โครงสร้างเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามไปรับชมได้เลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้มีรถมาให้เลือกทั้งหมด 3 คันเลยด้วยกันนะครับเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะฮะแล้วเป็นสีเดียวกันด้วยนะครับ นะฮะแต่ละคันเนี่ยบอกได้เลยว่าราคาไม่เท่ากันนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะดูเป็นรายคันไปเลยไหม ผมจะเริ่มจากราคาถูกที่สุดไปก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมอ่ะคันนี้เลยครับ นี่คือ เลขทะเบียน 8 กไก่ลอลิงนะฮะ 6813 กทม ตัวนี้เป็น Honda Accord ครับ Generation ที่ 10 นะครับ 1.5 EL Turbo ปี 2019 ครับท่านผู้ชม สีบรอนซ์เงินนะฮะ ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED เลยนะฮะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะ ออกห้างป้ายแดงค่าตัวอยู่ที่ 1,475,000 บาทนะครับ วันนี้นะฮะท่านผู้ชมราคาเหลือ 759,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเปิดดูโครงสร้างก่อนเลยนะฮะ เริ่มจากห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นอย่างที่บอกครับ 1.5 EL Turbo เห็นไหมครับ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะฮะเบนซินล้วนนะครับ รับประกันโครงสร้างได้เลยว่าไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไล่เลียงมาถึงช่วงล้อนะฮะท่านผู้ชมเป็นล้อแม็กอลลอย สีเทาปัดขอบเงิน ตัวนี้จะมาพร้อมกับยาง ยี่ห้อ Nexen นะฮะปีของยางสัปดาห์ที่ 2 ปี 2022 ก็ใช้ได้อีกเป็นปีนะฮะดอกยางยังลึกอยู่เลยนะครับ มาต่อกันที่ภายในนะฮะท่านผู้ชมตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ เลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแล้วนะฮะ 120,000 กิโล นะฮะรถคันนี้ปี 2019 กี่ปีแล้ว 5 ปี นะฮะค่าเฉลี่ยในการใช้งานก็ปีหนึ่ง 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดูเบาะ เห็นไหมครับเบาะผู้ขับขี่นะฮะท่านผู้ชมเป็นหนังนะฮะปีกเบาะไม่ทรุดเบาะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะหุ้มหนังหนังเดิมนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะฮะเบรกมือไฟฟ้านะครับบนหลังคาไม่มีรอยเจิมรอยยันตัวนี้ตรวจสเปคเรียบร้อยแล้วนะฮะโครงสร้างบอกได้เลยว่าเกรด A เบาะนั่งแถวที่2นะฮะก็นั่งได้สบายนะครับกว้าง แอร์แถว2มีมาให้ นะฮะแล้วก็เจ้าของเดิมใส่พรม 3D มาให้ด้วยนะฮะเข้ารูป ลงตัวเลยครับท่านผู้ชม มาต่อกันที่ด้านท้ายนะฮะ ไฟเบรกไฟท้ายสวยงามนะครับตัวนี้เนี่ยมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เปิดฝาท้ายดูหน่อยนะฮะนี่ที่เก็บสัมภาระบอกได้เลยว่ากว้างนะท่านผู้ชม Accord เนี่ยยัดถุงกอล์ฟใบใหญ่ๆได้เลยนะครับล้ออะไหล่ยางอะไหล่มีมาให้ครบครับ คันนี้นะฮะราคาถูกที่สุดนะฮะ 759,000 บาทเท่านั้นราคาหายไป เกือบ 50% ตีซะ 50% เลยครับท่านผู้ชม คันต่อมาครับเป็นคันที่2คันที่2นะฮะท่านผู้ชมคันนี้ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์นะฮะเพราะว่าเลขไมล์เนี่ยหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับคันนี้เลขทะเบียน8กไก่ยอยักษ์5519กทมนะครับ ไฟหน้า Full LED เหมือนกันเลยนะฮะเป็นโฉมเดียวกันครับปีเดียวกันด้วยปี 2019 ตัวนี้เนี่ยนะฮะออกห้างป้ายแดงเท่ากันด้วยนะฮะ 1,475,000 บาทเลขไมล์แค่ 90,000 กิโลท่านผู้ชมไมล์น้อย นะฮะแล้วโครงสร้างเนี่ยเกรด A เลยคันนี้แพงกว่า 20,000 ครับท่านผู้ชมราคา 779,000 บาทเท่านั้นนะฮะเห็นไหมน็อตไม่ขยับเลยโครงสร้างเกรด A ภายในไปดูกัน ภายในท่านผู้ชมสีดำเหมือนกันนะฮะเป็นสเปคเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะฮะพวงมาลัยหนังเดิม multifunction มี paddle shift เลขไมล์ 90,000 นะครับหลังคาสะอาดนะฮะเบาะไม่ยับไม่ย่นเลยท่านผู้ชมสภาพดีภายในต้องบอกเลยว่าเนียบนะฮะเจ้าของเดิมรักษาดีมากๆนะครับ เบาะนั่งแถวที่2นะฮะหนังตึงเปี้ยเลย นะฮะแล้วก็กว้างด้วยนะฮะแอร์แถว2มีแอร์แบ็กที่เสา C มีมาให้นะครับท่านผู้ชม มาต่อกันที่ด้านท้ายนะฮะไฟเบรกไฟท้ายก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่าเป็นรถสเปคเดียวกัน นะครับมาดูความกว้าง นะครับยางอะไหล่นะฮะแม่ลงแม่แรงครบนะฮะล้ออะไหล่ นะครับคันนี้เกรด A เลยครับท่านผู้ชม 779,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่คันสุดท้ายครับ คันสุดท้ายนะฮะท่านผู้ชมจะปีใหม่กว่าครับคันนี้จะเป็นปี 2020 นะฮะ1ขอไข่ผอพึ่ง 9601 กทมนะครับ ไฟหน้า Full LED โครงสร้าง โครงสร้างเกรด A เหมือนกันครับท่านผู้ชมของผมเนี่ยนะฮะจะไม่ชนแน่นอนไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้รับประกันนะครับตัวนี้ปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 มาพร้อมกับยางดันลอป นะฮะท่านผู้ชมปีของยางยังใหม่อยู่นะใช้ได้อีกเป็นปีเลยครับดอกลึกๆภายในสีดำเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 140,000 กิโล นะฮะก็รถกี่ปีอะปี 20 ปีนี้ปี 25 ปีหนึ่งก็อยู่ประมาณนะฮะเดี๋ยวกี่ปี 20,000 ปลายๆ นะครับ 20,000 ปลายๆนะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การ maintenance หรือว่าเข้าศูนย์เนี่ยนะฮะเป๊ะมากๆเลยนะครับคันนี้ราคา 799,000 บาทครับ เพราะว่าเป็นปี 20 จดทะเบียนปี 2021 นะครับด้านท้ายก็ครบเหมือนกันนะฮะทุกคันเนี่ยนะฮะผมบอกได้เลยว่า รับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะครับไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะฮะเลขไมล์แท้ ตรงนี้เนี่ยนะฮะคำพูดนี้เนี่ยระบุในสัญญาซื้อขายได้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่แค่พูดปากเปล่า นะครับวันนี้เนี่ยนี่คือเกรด A เลยนะฮะราคาหายไป 50% นะครับจากป้ายแดงเป็นรถไซส์ใหญ่ อัตราเร่งดีส่วนอัตราการบริโภคน้ำมันตัวนี้นะฮะ 14-15 กิโลลิตรทำได้ครับอัตราเร่งเนี่ยดี นะฮะตัวนี้ 1.5 ลิตรเทอร์โบให้พละกำลังสูงถึง 190 แรงม้านะครับ คันแรกนะฮะไมล์ 90,000 นะฮะ 779,000 บาท คันที่2นะฮะเลขไมล์ 120,000 ป่ะ 759,000 บาท คันนี้ปี 2020 เลขไมล์ 140,000 กิโล 799,000 บาท ทุกคันเนี่ยสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสองดาวให้สูงเข้าไว้และผ่อนให้น้อยปีนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยแพงกว่าป้ายแดงนะครับลูกค้ามาถามเนี่ยผมก็จะแนะนำแบบนี้แหละนะครับถ้ามีศักยภาพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะตามใจลูกค้าอยู่แล้วว่าง่ายๆครับใครสนใจ3คันนี้นะฮะคันไหนก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0915577695 เดี๋ยวผมดูแลคุณเองครับ